ขษัตริย์หน่อเนื้อ เจื้อแต้นคำเหลือง น้ำเนตรเนือง อินดูแม่เจ้า แล้วนบบาตา อำลาโศกเศร้า เหลือฮักตี้ผานี แล้วเอาเครื่องติ๊บแก้วสลี กั๋นใจ๋ดี อินตามอบหื้อ แล้วขี่ยนต์หงส์มาลงตี้ใก้ นอกเวียงใจ๋ซ่อนไว้ ตำเนินตี๋นมายังฮ่มไม้ ตี้สั่งหื้อหกองค์ มากอยฮับต๋ามดังพระสงฆ์ ส่วนหกองค์ก็มาอยู่หั้น กันหันก๋ำมาร ฮีบซานขอดั้น ว่าจักไปปันฮีบนี้ หรือบ่ได้ไป จุ่งไขกล่าวจี๊ ใค่ฮู้แต่กี้มาฟัง เจ้ากำมารน้อยว่าบ่เป๋นสัง จักต๋ามหลังไป ยกพลพวกเจ้า พูกนี้ลูนงาย จักต๋ามไต่เต้า บอกแล้วขอกลับไป หกองค์ปี้น้อง ว่าข้าขอบใจ๋ เป๋นมหาใจ๋ พรุ่งนี้ถูกต้อง แล้วก็ปากั๋นฮีบเมือสู่ห้อง พักงะฮีบเอาพล จักวางลงบทยาวบ่สั้นเต้านี้ วางวาดกำเจิญ ต๋านิลดำ ฟังธรรมบทหน้า ยามหน่อฟ้าออกปาลา ก่อนแลนายเฮย